นะครับ พบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับอ่าซีรีส์ นะครับ Rockman X4 นะครับ ได้สอยไปแล้วนะครับสองตัว นะครับ ฉากต่อไปนะครับผมจะไปที่ Cyber Space นะครับ Cyber กูแจ็คเกอร์นะครับนกยุงครับ จะมี มี item ให้เก็บด้วยนะครับ จะต้องทำนะครับ rank S หรือ rank A ขึ้นไปนี่แหละครับ เพราะนั้นผมจะหาตัวช่วยนะครับคือ Soul Body ครับ Soul Body จะทำให้เราผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกนี้ครับมันจะดูด ถ้าเกิดเราโดนนะครับ ตัวสีเหลืองนะครับมันจะทำให้เราเสียเวลานะครับ อ่าเราได้ life up มาแล้วครับ ทำให้ได้ rank S นะครับ Hurry up นะครับ รีบไปครับ นะครับข้อดีนะครับที่ที่เกราะหัวนะครับ เราจะใช้อาวุธได้ไม่จำกัดนะครับ ถ้าเราไม่มีการชาร์จนะครับอ่าได้ถัง E มานะครับถ้าได้ rank S นะครับในพื้นที่นี้นะครับ อ่าพื้นที่ต่อไปครับ เตรียมตัวครับ Hurry up ครับ ไม่สนนะครับว่าผมจะได้ damage เท่าไหร่นะครับผมสายแทงนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่ทันครับ ผมได้แค่ rank A ครับโอ้โห จบไม่สวยนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นได้ rank S เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเก็บ เกราะขาวนะครับ เราจะได้นะฮะ เราจะได้นะครับเกราะนะครับส่วนหนึ่งนะครับซึ่งผมจำไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเกราะหัวนะครับซึ่งทำให้เราใช้ได้ไม่จำกัดนะครับแต่เรา เล่นเกราะดำมาในเดนอาร์เมอร์อยู่แล้วนะครับก็ไม่เลยไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ไม่ได้เล่นนานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แอบผิดหวังนิดๆนะครับอุ้ย ต้องให้ลูกบอลมันกิ้งนะครับ ไหลไปก่อนนะโอ้โหไม่งั้นผมไปต่อไม่ได้ครับ โอเคครับ เราใกล้จะไปลุยบอสกันอีกแล้วครับ เอา Soul Body ไปครับ ไม่ชาร์จอะไรทั้งสิ้นครับ
お仕置きの時間よ。
นี่ครับอาวุธแพ้ทางนะครับ Soul Body นะครับ พยายามพยายามล่อเขานะครับ เทคนิคของผมนะครับก็คือ พยายามใช้ Soul Body ให้ได้สองครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ ไม่ได้ทำสูตรนะครับเกาะดำนะครับ จะเล่นยากมากนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่เสียเลือดครับ ไม่หวือหวาแต่ก็ผ่านนะครับ เอาละครับ ได้อาวุธมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ Aiming Laser นะครับ นะครับก็เซฟกันก่อนนะครับ ก็ สำหรับในคลิปนี้ นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับสำหรับซีรีส์นะครับ Rockman X4 นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะหากชอบนะครับฝากกด Like กด Subscribe นะครับที่ช่องเอกหมีอ้วน Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ